ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกช่อง sompongke STORY สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปชมแล้วก็รีวิว All New Zontes สามหนึ่งศูนย์ เอ็ม ใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ โดย Zontes สามหนึ่งศูนย์ เอ็ม นะครับ จะมีคู่แข่งโดยตรงก็คือ FORZA สามห้าศูนย์ แล้วก็ XMAX สามร้อย นะครับ ดังนั้นในวันนี้นะครับ ช่อง sompongke STORY จึงจะพาเพื่อนๆไปชมจุดเด่นของ All New Zontes สามหนึ่งศูนย์ เอ็ม ใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก่อนที่รถรุ่นนี้นะครับจะมาทำตลาดในประเทศไทย ก็ไปรับชมกันได้เลยครับสำหรับจุดเด่นข้อแรกนะครับก็คือเครื่องยนต์ All New Zontes สามหนึ่งศูนย์ เอ็ม นั้นนะครับ จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด สามร้อยเก้า ซีซี แบบ หนึ่ง สูบ จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีดนะครับ เครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยน้ำ เอส โอ เอช ซี สี่ วาล์วต่อสูบนะครับ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง แรงม้าที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที แล้วก็จะมี torque หรือว่าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง นิวตันเมตรที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที โดยทางบริษัทเคลมไว้ว่าสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็มีอัตราการเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ใช้เวลาเพียง แปด วินาทีเท่านั้น ส่วนฟีเจอร์เด่นๆอื่นๆ ก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง ไฟหน้าไฟท้ายดีไซน์ดุดันล้ำอนาคตแบบ แอล อี ดี รอบคันนะครับ พร้อมกับไฟ Daytime Running Light กระจกชิวหน้าบังลมเป็นแบบปรับได้ด้วยระบบไฟฟ้านะครับสำหรับชิวหน้า แผงหน้าปัดเรือนไมล์ดิจิตอล ที เอฟ ที ที่เป็นจอสีนะครับ สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน และก็แอปพลิเคชันต่างๆได้นะครับ Zontes สามหนึ่งศูนย์ เอ็ม นะครับ จะมีขายึดสมาร์ทโฟนซ่อนอยู่ในช่องเหนือแฮนด์ด้วยนะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส แบบ สอง Channel ก็คือ Dual Channel นะครับสำหรับ U-Box นะครับ จะสามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบนะครับ แล้วก็คุณสมบัติเด่นอีกอย่างนะครับ ก็คือจะมีเซ็นเซอร์วัดแรงดันลมยางให้ด้วยนะครับ โดยตัวรถนะครับจะมีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด กิโลกรัม ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ สิบสอง ลิตรนะครับ ในส่วนของยางหน้าแล้วก็ยางหลังนะครับ จะเป็นล้ออลลอย สิบสี่ นิ้วเท่ากันนะครับ โดยยางหน้ามีขนาด หนึ่งร้อยสิบทับแปดสิบ ขอบ สิบสี่ นิ้ว แล้วก็ยางหลังมีขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสี่ นิ้วนะครับ ในส่วนของมิติตัวรถนะครับ รถจะมีความยาวอยู่ที่ สองพันสิบ มิลลิเมตรนะครับ มีความกว้างอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร แล้วก็จะมีความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ โดยสูงจากพื้นถึงเบาะนะครับ จะสูงอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตรนะครับ ในส่วนของการประหยัดน้ำมันนะครับ Zontes แจ้งไว้ว่ามีความประหยัดน้ำมันอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสองห้า กิโลเมตรต่อลิตร ลืมบอกไปอีกอย่างนะครับ ก็คือความสูงจากพื้นถึงเครื่องยนต์นะครับ จะสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ในส่วนของราคาตัวรถนะครับ ที่ประเทศจีนนะครับ มีราคาอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน หยวนนะครับ หรือว่าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ซึ่งสื่อหลายสำนักนะครับ คาดการณ์ว่า All New Zontes สามศูนย์ เอ็ม นะครับ จะเปิดตัวอย่างแน่นอนในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด หรือว่า Motor Show สองพันยี่สิบสอง อย่างแน่นอนนะครับ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการพาไปรีวิว แล้วก็ชมสเปคคร่าวๆของ All New Zontes สามศูนย์ เอ็ม ใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ หาก Zontes สามหนึ่งศูนย์ เอ็ม ใหม่เข้าทำตลาดในเมืองไทยนะครับ ช่อง sompongke STORY จะพาเพื่อนๆไปชมตัวจริง แล้วก็รีวิวให้ชมอย่างละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ